สวัสดีครับ สมโภชสุขประเสริฐนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้างานวิชาการ และงานประกันคุณภาพ วิทยาลัยเทคโนโลยีสหพาณิชย์บริหารธุรกิจครับ ก่อนใช้งานนะครับก็ด้วยตัวอาจารย์เองเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของงานสอนด้านบัญชีนะครับแล้วก็วิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับบริหารธุรกิจนะครับก็ยังมีความกังวลอยู่นิดนึงนะครับว่าเอ๊ะไอตัว เอ ไอ เนี่ยมันจะเข้ามาสร้างงานหรือว่าลดงานกันแน่นะครับเรื่องของการที่จะต้องแบ่งเวลาในการทำงานเนี่ยไปอบรมอีกนะครับแล้วก็ไหนจะต้องสอนด้วยแล้วก็มีภาระงานอื่นด้วยแต่พอได้เข้าไปลองใช้ดูนะครับลองทดลองดูก่อนก็ลองผิดลองถูกครับยังไม่ได้มีความเก่งอะไรมากจากการอบรมครั้งแรกซึ่งเป็นการอบรมออนไลน์ตัว เอ ไอ เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยในการสร้างสื่ออันนี้คือจุดแรกที่คุณครูอยากจะให้ตัว BIGBOT เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยงานจนมาถึงวันนี้ครับจากที่ได้อบรมจากท่านอาจารย์แล้วก็ท่านผู้บริหารวิทยากรที่ให้ความรู้ในวันนี้แบบออนไซต์ก็ทำให้ภาพของการใช้ เอ ไอ มันดูง่ายไปเลยดูชัดเจนมากขึ้นเราจะก้าวไปพร้อมกับ BIGBOT เอ ไอ ได้อย่างมั่นคงครับ ในฐานะของหัวหน้าวิชาการก็จะผลักดันครับให้ BIGBOT เอ ไอ เนี่ยเป็นเครื่องมือในการช่วยให้คุณครูได้ทำงานได้ง่ายขึ้นเราทราบอยู่แล้วว่าภาระงานของคุณครูเนี่ยมีอยู่มากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาติดขัดอะไรลองถาม BIGBOT เอ ไอ ดูก่อน ครับพอคุณครูใช้งานจนมีทักษะแล้วนะฮะเราก็คิดว่าคงจะขยายต่อไปให้กับเด็กๆเขามีความพร้อมครับแค่บอกเขาว่าเรามีสิ่งดีๆให้กับพวกเรานะมีผู้ใหญ่ใจดีมอบลายเส้นที่ทางด้าน BIGBOT เอ ไอ มอบให้เนี่ยให้กับน้องๆเขาน่าจะไวกว่าคุณครูด้วยซ้ำ สำหรับอาจารย์เองยังใช้คำสั่งหรือว่าพร้อมยังไม่เก่งตัวอาจารย์เองนะครับแต่น้องๆที่เขามีทักษะน่าจะทำได้ดีกว่าตัวอาจารย์ดูจากผลงานที่คุณครูได้ทำกันวันนี้นะก็ดูสวยงามแล้วก็คิดว่าน่าจะนำไปใช้ในการสร้างสื่อให้มันมีความน่าสนใจในคลาสเรียนทำให้บรรยากาศในชั้นเรียนเนี่ยดูน่าตื่นเต้น วันนี้วิทยาลัยเทคโนโลยีสหพาณิชย์บริหารธุรกิจนะครับได้รับโอกาสนะฮะจากผู้บริหารจาก BIGBOT เอ ไอ ได้มอบทุนการศึกษาเป็นลายเส้นนะฮะในการใช้งานแบบโปรเลยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยแล้วก็อยากให้นะวิดีโอนี้นะไปส่งต่อให้กับผู้ที่ได้รับฟังว่าบางครั้งการกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมันก็ทำให้เราก้าวไปพร้อมกับความการเรียนรู้เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่าถ้ามีโอกาสลองเปลี่ยนตัวเองลองใช้เทคโนโลยีแล้วก็ใช้ เอ ไอ ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด